บ้านช่องช้างในอดีตมีสภาพเป็นป่ารกทึบ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา มีภูเขาขนาบอยู่สองด้าน จึงดูเป็นช่องว่างระหว่างภูเขาที่มีช้างป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และได้ใช้เส้นทางนี้เดินทางไปหาอาหาร ชาวบ้านจึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านช่องช้าง โดยมีสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเป็นรูปปั้นช้างคู่ตั้งอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้าน พุทธศักราช 2508 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้จัดตั้งค่าย B5 หรือค่าย 508 ที่บ้านช่องช้าง ซึ่งเป็นค่ายแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยถือเอาวันเสียงปืนแตกครั้งแรกที่ตำบลพรุพี เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2508 เป็นชื่อค่าย พุทธศักราช 2525 รัฐบาลได้ใช้ยุทธศาสตร์การเมืองนำทหาร และยุทธวิธีบ้านล้อมป่า โดยการรวมกำลังพลเรือน ตำรวจทหาร ปลุกระดมราษฎร ให้เกิดการเคลื่อนไหวในการพัฒนาหมู่บ้าน บ้านช่องช้างจึงได้รับการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หลังจากนั้นการต่อสู้ด้วยกองกำลังติดอาวุธภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จึงได้ยุติลง ปัจจุบันบ้านช่องช้างได้รับการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และได้รับการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยจากกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การเดินทางสู่บ้านช่องช้างทำได้2กรณีคือ 1. ทางรถยนต์โดยใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 41 แยกเข้าเทศบาลตำบลพรุพี หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4009 ช่วงอำเภอบ้านนาสารถึงอำเภอเวียงสะแยกทางเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข D229 บริเวณแยกช่องช้าง ทางรถไฟที่สถานีพรุพี มีขบวนรถที่จอดให้บริการคือ รถเร็วขบวนที่ 173 และ 174 ปลายทางกรุงเทพนครศรีธรรมราช และรถไฟขบวนท้องถิ่นทุกขบวน อนุสรณ์สถานบ้านช่องช้าง เป็นอนุสรณ์สถานของประชาชนที่เสียชีวิตในเขตงานภาคใต้ตอนบน สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงจิตใจที่เสียสละและกล้าต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคม โดยกำหนดจัดงานรำลึกและสดุดีวีรชนคนกล้า ในวันเสาร์แรกของเดือนเมษายนของทุกปี กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง ได้จัดโปรแกรมการท่องเที่ยวสำหรับบริการนักท่องเที่ยวดังนี้ 1. โปรแกรม 2 วัน 1 คืน ได้แก่การเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานบ้านช่องช้าง บอกเล่าเรื่องราวการเป็นมาการก่อเกิดพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และความเป็นมาของอนุสรณ์สถาน เยี่ยมชมร่องรอยของประวัติศาสตร์การต่อสู้ ณสมรภูมิบ้านคลองหินแท่น จุดวางระเบิดรถถัง ปี 2520 กองทัพภาคที่ 4 เปิดยุทธการตามแผนพิทักษ์ประชา บุกบ้านช่องช้างอย่างหนัก เพราะเป็นทางผ่านขึ้นค่าย 508 โดยมีรถหุ้มเกราะล้อยาง หรือรถถังรุ่น V150 ถูกระเบิดบกจนเสียหาย ทำให้ทหารในรถเสียชีวิตทั้งหมด และศึกษาวิถีชีวิตชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 2. โปรแกรม 3 วัน 2 คืน ได้แก่ กิจกรรมการเดินป่า ศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์ สถานที่ตั้งค่าย 508 แปลงนา 508 สถานที่ทำนาของค่าย 508 ในอดีต ค่ายไม้ไผ่ เรียนรู้ระบบชลประทาน การทำลำรางส่งน้ำจากต้นน้ำคลองคันเบ็ดมาที่แปลงนา เยือนป่าโบราณ สันเย็น ซึ่งได้รับการขนานนามว่าไซบีเรียแห่งป่าใต้ ชื่นชมความงามของกล้วยไม้ป่า ที่ได้รับการกล่าวขานว่าสวยที่สุดในเอเชียใต้ และพันไม้นานาพันธุ์ ชมต้นไม้ห่มผ้า ความสวยงามแห่งธรรมชาติ อิ่มอร่อยกับอาหารพื้นเมืองในสไตล์การดำรงชีพในป่า โดยช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวได้แก่ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปี หมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ยกเว้นกิจกรรมเดินป่า โดยช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวได้แก่ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปี กลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง และเทศบาลตำบลพรุพี ขอเชิญทุกท่าน เติมพลังสมองด้วยข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในสถานที่จริง จากประสบการณ์จริงของบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง เติมพลังใจ โดยการบุกพิชิตไซบีเรียแห่งแดนใต้ ป่าโบราณสันเย็น เติมพลังกายโดยการพักผ่อนในรูปแบบโฮมสเตย์สัมผัสวิถีชีวิตที่แท้จริงของชุมชน เติมอิ่มกับเมนูเด็ดแกงเผ็ดไก่บ้านกับหยวกกล้วยเถื่อน และเมนูยอดเขลียงสดๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดเขลียงผัดปลากระป๋อง ยอดเขลียงผัดไข่ หรือจะลวกจิ้มน้ำพริกสุดเด็ด ในราคาสบายกระเป๋า ค่าบริการแบบกรุ๊ปทัวร์ตั้งแต่ 5-10 คน ในราคา 600 บาทต่อ 1 ท่านสำหรับโปรแกรม 2 วัน 1 คืน และราคา 3,000 บาทต่อ 1 ท่านสำหรับโปรแกรม 3 วัน 2 คืน หรือค่าบริการแบบไม่ท่องเที่ยว ตามโปรแกรมประกอบด้วย ค่าอาหารท่านละ 100 บาทต่อ 1 มื้อ ค่าที่พักท่านละ 100 บาทต่อ 1 คืน ค่าเยี่ยมชมสถานที่จุดละ 200 บาท สนใจติดต่อได้ครับ